สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นรถฉีดยาเคียวนะครับ รถเข็นนะครับรถเข็นฉีดยาเคียวนะครับ HP 303นะครับลูกเซรามิกนะครับ สายมาเต็มโลนะครับ มิตซู GM 6แรงเพลาทดนะครับ เก็บสายโยกตรงนี้เลยนะพี่ ครับโยกเลยครับ โยกมาเลยนะครับสายหมุนนะครับ โยหมุนเลยนะครับ ความแรงนะครับตามพ้นไม่เกี่ยวนะครับพี่ ครับยอดทุเรียนนะครับ ยอดหมากครับ ปั๊มเคียวนะครับ เซรามิกนะครับแรงแน่นอน สายมา100 เมตรนะครับสาย 8.5 สีดำนะครับ ปั๊มไม่มีเช็คซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับมันยังแจ๋วอยู่นะครับ รุ่นนี้ใช้หยอดจระบีหยอดน้ำมันนะครับหยอดรูเล็กๆนี่นะครับไม่ต้องหาจระบีนะครับ มิตซู GM 6แรงเพลาทดนะครับ ความแรงครับ10 กว่าเมตรได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับ เกียว HP 303นะครับ6ขุนลูกเซรามิกนะครับลูกขาวๆนะครับลูกเซรามิกนะครับ เครื่องมิตซู6แรงเบนซินนะครับ